เติมเกมราคาถูกสะดวกต้อง Junebiko Shop รับประกันความปลอดภัยเพราะร้านเปิดให้บริการมามากกว่า 2 ปีแล้ว ตอนนี้มีรับเติมเกม ROX แล้วนะ ทั้งแบบ Razer Pin และ ID Pass เติมครั้งแรกได้เพชรแดงไปซื้อของในเกมกันด้วย คุ้มสุดๆไปเลย มองหาร้านเติมเกมราคาถูกต้อง Junebiko Shop Junebiko Shop เท่านั้น โอเคครับ อยู่ผมอีกครั้งนะครับ Destiny วันนี้อยู่ในเกม ROX Next Generation อีกครั้งนะครับ นี่มานั่งอยู่ที่สวนพอนเทล่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเรื่องอะไรกัน วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการขุดแร่นะครับ ว่าขุดแบบไหนดีที่สุด ขุดแบบไหนได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ขุดที่เลเวลอะไรได้มากที่สุดอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะไปเทียบให้เห็นเลยว่าตัวรองกับตัวหลักเนี่ยที่ขุดต่างเลเวลกันแล้วก็ใช้ stamina ประมาณ 2,600 เท่ากันเนี่ย มันจะต่างกันขนาดไหนนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเท้าความกันก่อนนะครับว่าขุดแร่คืออะไรใช่ไหมขุดแร่เนี่ยเราก็เปิดที่ Life Skill นะครับ นี่ Life Skill กดขึ้นมาเลย จะมีเลเวลขุดแร่นี่ขุดแร่ที่เลเวล4ตอนนี้ผมก็เลเวล4เรียบร้อยนะ ขุดแร่เนี่ยจำเป็นมากแล้วก็สำคัญมากนะครับ โดยที่เราทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นอย่างมากมายมหาศาลเลยครับ โดยที่แร่สำคัญสำคัญก็จะมีอยู่ประมาณ 4 แร่นะครับ ก็คือเจ้า upgrading metal อันนี้นะครับ นี่ upgrading metal แล้วก็ Bradium นะครับ Bradium Rogue Elunium แล้วก็เจ้า Rogue Oridecon นะครับสามอย่างนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่เราจะไปทำกันเนี่ยก็คือการขุดแร่เลเวล4ครับ อ่ะแล้วทีนี้ทุกคนคงจะมีคำถามแล้วว่าทำไมต้องขุดแร่เลเวล4ใช่ไหม ก็เราต้องย้อนกลับมาอีกอ่ะ ที่เลเวลการขุดแร่เลเวล1เนี่ย เราจะได้แร่แค่นี้นะครับ นี่ นี่นะ งงปะแค่นี้นะ เห็นไหม1 2 3 4 5 6แต่สิ่งสำคัญจริงๆก็มีอยู่แค่4ประเภทนะครับว่า1 2 3 4เห็นไหมว่าเนี่ยมันจะกดขุดได้ตั้งแต่เลเวลที่เลเวล1อันนี้ก็ที่เลเวล1ที่เลเวล2เอ้ยไม่ใช่ที่เลเวล2ที่เลเวล1เหมือนกันใช่ไหมถัดมาเนี่ยถ้าเป็นที่เลเวล2เนี่ยก็จะได้พวกอันนี้เพิ่มขึ้นมานะ จะเป็น1 2 3 4 5 5ชนิดนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก5ชนิดนะ แต่ว่าถ้าเราขุดที่เลเวล1นะครับ หลุมมันก็จะมีแบบ มันก็จะมีแค่นี้เออ เข้าใจปะงงปะ <laughs> เออ ก็จะมีแค่6อันนี้ครับ ที่เลเวล1ก็จะมีแค่6อันนี้นะ แต่ว่าถ้าเราบังเอิญทะลึ่งไปขุดเลเวล2เนี่ย ก็จะเพิ่มมาอีก4ชนิดก็เป็น10ชนิดเลยนะทีเนี้ย มันก็เลยทำให้เราเปลือง stamina โดยใช่เหตุนะครับ เพราะว่ามันจะเข้ามาสุ่ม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 กันมาหมด นี่นะ เยอะไปหมดเลยนะ ที่เลเวล3ก็จะมาเป็นพวกนี้นะครับ นี่เพิ่มที่เลเวล3ก็จะได้พวกอันนี้เลเวล2อันนี้เราไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็ได้ upgrading metal level 2อันนี้เราใช้งานก็จริง แต่ว่าการขุดที่เลเวล3เนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะทำไมเราถึงกระโดดไปขุดที่เลเวล5เลยใช่ไหม ที่เลเวล5เนี่ยเราจะได้เจ้า Bradium เลเวล2เพิ่มขึ้นมานะครับ Oridecon เลเวล2เพิ่มขึ้นมา และ Elunium เลเวล2นะครับ แล้วก็อีก2ชิ้นเนี้ยไม่สำคัญนะครับ แค่เป็นขยะทั่วไป สิ่งที่เราสำคัญก็คือที่เราจะโฟกัสเลยเนี่ยก็คือเจ้า upgrading metal นะครับ 4 ชิ้นเนี้ยที่เป็นเลเวล2นะครับ ทำไมเราโฟกัสที่เลเวล2เพราะว่าการย่อยแร่เลเวล2เราจะได้ของ 2 ชิ้น งง เข้าใจว่างง สมมติว่าผมมี upgrading metal level 2เนี่ย1อัน ผมกดย่อยปั๊บ ผมจะได้ upgrading metal เนี่ยเป็น 2 อัน ก็คือคูณ 2 เข้าไปนั่นเอง ทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะหาเจ้า Bradium แล้วก็ Oridecon เนี่ยที่เยอะมากๆเลยนะครับ ได้เยอะมาก เยอะกว่าการขุดแร่เลเวล1อีก อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองขุดกันเลยดีกว่าไป คนคงรู้อยู่แล้วแหละว่าขุดที่ไหนนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ขุดแร่เลยครับ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่หลุมขุดแร่เลเวล4กันเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ตอนนี้ที่เลเวล4นะครับ อันนี้คือเลเวล5แล้วก็เลเวล6นะครับ เรียงกันมานะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปขุดกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาขอ นับแค่เฉพาะเจ้าอัพที่เราใช้กันแบบบ่อยๆนะคือ upgrading metal แล้วก็เจ้า Bradium แล้วก็ Oridecon นะครับ Elunium นี่ผมไม่นับนะ หรือว่านับดีวะ Elunium ผมมีอยู่319นะ นับก็ได้ นับ4อย่างนะครับ4อย่าง โอเคนะ ก็เดี๋ยวค่อยมาคิดให้ดูนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมใช้ขุดเนี่ย ก็จะเป็นเจ้า pickaxe ตัวนี้นะครับ pickaxe ตัวนี้นะครับ นี่ Advanced Pickaxe นะครับ ทั้ง2ตัวละครเลยนะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเด็กกำลังขุดเลเวล1อยู่ตอนนี้ ก็ใช้ Advanced Pickaxe เหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองขุดกันดีกว่าว่าเราจะได้แตกต่างกันมากแค่ไหนนะ ไป กดขุดเลย ไป ก็สิ่งที่จะขุดนี้ก็ราวๆ 2,600 นะครับ ประมาณนี้นะ ไม่ต่างกันมากนะครับ ตัวละครตัวรองก็มี 2,630 นะครับ อันนี้มี 2,640 นะครับ ก็ถือว่าไม่ต่างกันนะ โอเค นี่ได้มาแล้ว Rogue Elunium Upgrading เวล1เดี๋ยวขอดูก่อนว่าได้เวล2ตอนไหนนะ นี่ได้เวล2แล้ว โอเค เกิดอาการกระตุกนิดหน่อย โอเค ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะครับ โอเค ตัวรองผมขุดแร่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประมาณ 2,600 Stamina นะ ก็เดี๋ยวมานับกันนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่พูดไปว่าจะนับแค่ 4 อย่างนะครับ นั่นคือ Rogue Oridecon Rogue Elunium Bradium แล้วก็ Upgrading Metal นะครับ เริ่มจาก Upgrading Metal ก่อนนะครับ Upgrading Metal ได้ 740 ก้อนนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะ ถัดมาก็คือเจ้า Bradium ครับ Bradium เวล1ได้ 38 อันนะครับ Upgrading Metal 700 Bradium 38 แล้วก็ นี่ครับ Rogue Oridecon ได้ 42 อันนะครับ แล้วก็ถัดมาครับ Rogue Elunium ได้ 38 อันนะครับ นี่ก็เดี๋ยวสรุปขึ้นสรุปไว้ให้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวหลักกันนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ มาโอเค มาถัดมาไปดูที่ตัวหลักกันนะครับ ตัวหลักฟาร์มเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้างนะ นับ 4 ชิ้นเหมือนเดิม อ่ะ ก็ตอนแรกผมพูดไปแล้วนะว่า เราจะได้ของเลเวล2มาด้วยนะ นี่เห็นไหมเลเวล2เรามี21อันนะเลเวล2กดย่อยไปครับ ปึ้ง นี่นะมันเป็น55ก้อนเลยนะ เวเดียมนะครับ จาก เวล2ก็ย่อย มี37ชิ้นใช่ไหมกดไปเลย ก็จะคูณ2เข้าไปเลยนะ นี่ อันนี้ Oridecon ไม่ใช่ Elunium ย่อยไปปึ๊บ แล้วก็ upgrading metal นะครับ ปึ๊บ นี่ เป็นไงบ้าง น่าจะครบแล้วนะ น่าจะครบแล้วแหละ มีอันนี้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับ ก็อย่างที่บอกว่าเรานับแค่ 4 ชิ้นนะครับ มาเริ่มจาก upgrading metal ก่อนครับ upgrading metal เนี่ยผมได้มาแค่390นะ ต่างจากตัวรองเมื่อกี้นะได้มาตั้ง700นะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยได้เวเดียมมาจากไม่กี่เมื่อกี้ตัวรองได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยทำสรุปให้นะครับ กลายเป็นตอนนี้ได้97อันนะครับ แล้วก็นี่เจ้าโล Oridecon ได้มา55อันนะครับ แล้วก็นี่ อันนี้จาก300กว่าก็ได้มาเป็น400นะครับ นี่นะก็ลองชั่งใจกันดูแล้วกันว่าจะเอาอะไร แต่ว่าผมมองว่าการขุดเลเวล4เนี่ยได้แร่ที่สำคัญมากกว่านะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวขึ้นสรุปไว้ให้นะครับ ว่าของตัวรองที่ขุดเลเวล1กับขุดเลเวล2เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ครับพักหนึ่ง อ่ะ ก็เพื่อนๆก็ลองไป ชั่งใจกันดูดีกว่าว่าอยากจะฟาร์มแบบไหน แต่ผมแนะนำว่าฟาร์มเลเวล4ดีกว่านะครับ เพราะว่าเราได้แร่ที่จะสามารถเอาไว้ตีบวก ได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเจ้า Upgrading Metal เนี่ยเราใช้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับนี่ก็ถ้าใครที่ยังอัพอาวุธได้ไม่สุดอย่างเงี้ยเราก็ อาจจะฟาร์มเลเวล1ไปก่อน แต่ว่าใครที่อยากได้พวก เวเดียมหรือว่าเจ้า Oridecon มาตีบวกเนี่ยเราก็มาฟาร์มเลเวล4นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ดีกว่า ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ใครอยากพูดคุยก็มาสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ